ราศีธนู สาม เดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชีวิตคุณเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง การเดินทางและโอกาสใหม่ๆ การงาน ตุลาพฤศจิกามีเกณฑ์ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนงานเดินทางไปต่างถิ่นหรือต่างประเทศ ธันวาจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์และอาจได้โอกาสก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด การเงิน การเงินมีเข้ามาจากหลายทางทั้งงานหลักงานเสริมและการลงทุน แต่ต้องจัดการดีๆ เพราะมีรายจ่ายเรื่องเดินทางและครอบครัว ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอรักใหม่จากการเดินทางหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนมีคู่ความรักสดใส แต่ต้องระวังเวลาที่ห่างกันอาจทำให้เกิดความน้อยใจ พลังงานรวม สาม เดือนสุดท้ายธนูจะได้เจอโอกาสใหม่ๆที่ทำให้ปีนี้ปิดด้วยพลังงานแห่งการขยายตัวและการเริ่มต้น สรุปคือราศีธนู สาม เดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเจอโอกาสใหม่ๆการเดินทางและความรักที่สดใสตรงไหมคะ คอมเมนต์บอกแล้วกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดราศีถัดไปค่ะ